สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับเกม Honkai Impact ในส่วนที่ ผมจะมาทำเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องเนาะ โดยเนื้อเรื่องเนี่ยที่จะทำก็คือจะเอาตั้งแต่ บทที่หนึ่งไปเลย เพื่อเป็นการแบบว่าเตือนความจำตัวเองด้วยเวลาแบบบางทีเราลืมเนื้อเรื่องเงี้ยแล้วเราอยากกลับมาย้อนดูอะไรอย่างงี้ ผมก็จะอัดคลิปไว้เนาะ แล้วก็จะมีพวกแบบบางฉากที่มันเป็นฉากต่อสู้เนี่ยผมก็จะตัดออกแล้วก็ พวกฉาก ซี จี เนี่ยอาจจะไม่ได้พากย์นะครับ อาจจะให้แบบว่า เสพเนื้อเรื่องกันไป จะพยายามเก็บให้หมดแหละ แต่พวกแบบ Open World นี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเล่นย้อนหลังได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเล่นย้อนหลังได้เดี๋ยวจะ มาเก็บให้เหมือนกันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลุยเนื้อเรื่องกันแล้วดีกว่าเนาะ เริ่มจากบทที่หนึ่งนะครับ บทที่หนึ่งค่ำคืนสาวน้อยยานรบ มาบทที่หนึ่งตอนที่หนึ่งเลยแล้วกัน เรียกเป็นตอนได้หรือเปล่านะ บทที่หนึ่งแอคที่หนึ่งนี่ไง ล่าจันทรา เรือรบที่บรรทุกเตาพลังงาน honkai ขนาดใหญ่ ได้เคลื่อนที่เข้ามาใกล้เมืองโซไก การมาครั้งนี้มีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังกันแน่ ฮิเมโกะเครื่องบินพังแล้วอ่ะ คำอธิบายเอาไว้ที่หลัง เดี๋ยวจะเตรียมเครื่องบินไว้ให้ เมืองโซไกกำลังตกอยู่ในอันตราย เพื่อประชาชน สามร้อย ล้านคน อ่านไม่ทัน ไวมาก พวกเราชิกชอต้องหยุดเรือลำนั้นให้ได้ เครื่องบินรบได้จอดอยู่ใกล้ๆ รีบไปต่อกันเถอะ ช่วงแรกๆถือว่าจบด่านได้ค่อนข้างไวอยู่เนาะ ตรงส่วนไหนที่ผมอ่านในเรื่องไม่ทันก็ต้องขออภัยไว้ก่อนด้วยนะ ซี จี ช่วงเกมมาใหม่ๆมันก็จะประมาณนี้เนาะ ยังไม่ค่อยมีอะไรเป็นภาพแบบ ซี จี ไอ เฉยๆ ยังไม่มีแอนิเมชันอะไรเลย แต่จริงๆบทแรกๆตอนแรกๆมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ เนี่ยมีให้เราแบบ ฝึกใช้ปุ่มไปก่อน ทำไมศัตรูถอยไปกันหมด อย่างกับว่ามีอะไรโผล่มาเลยอ่ะ นี่ไง มีจริงด้วย อ้าว ตายซะแล้ว
姫子、崩壊獣は倒したわ。ムーンライトスローンが見えてきた。
了解。キアナ、若干用意。
ยังคงเป็น act หนึ่งล่าจันทราอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้อันตรายราวกับการเหยียบอยู่บนปลายดาบ แต่ในใจของเคียน่าก็ยังมีแต่ความเป็นห่วงพวกพ้องของเธอ ไปดูต่อกันดีกว่า โอเค มีเนื้อเรื่องมาบ้างละ เคียน่ารายงานสถานการณ์หน่อย ฉันอยู่บนดาดฟ้าเรือแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยดีฮิเมโกะ บอกกี่ครั้งแล้วว่าให้เรียกว่าพันตรีฮิเมโกะ อะแฮม เดี๋ยวเวลาประมาณ สามสิบ นาทีก่อนที่ยานเอ่อยานรบจะตกนะ เราต้องควบคุมยานลำนี้ให้ได้ อย่าปล่อยให้มันทำลายเมืองโซไกโดยเด็ดขาด เพื่อนร่วมทีมของเธอเข้าประจำตำแหน่งแล้ว เดี๋ยวพวกเขาจะติดต่อเธอ เมย์คุณหมายถึง เมย์ใช่ไหม ฉันจะได้เจอเมย์แล้วเหรอ สงบสติอารมณ์หน่อยสิ ในหัวมีแต่เมย์หรือไง ปีศาจ honkai ระดับจักรพรรดิที่สู้กับเธอเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอะคอยระวังไว้ให้ดีนะ ก่อนเจ้านั่นจะโผล่ออกมา ฉันก็ขับยานลำนี้กลับบ้านไปแล้ว เป้าหมายถูกกำจัดลง รีบไปยังดาดฟ้าเรือให้เร็วที่สุด รับทราบครับ แต่ว่าติด skill อยู่แป๊บนึง เคียน่า นี่เมย์พูด ฉันถึงพื้นที่เป้าหมายอย่างปลอดภัยแล้ว เมย์ดีจังเลย ฉันจะไปหาเธอเดี๋ยวนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวก่อน เราควรจะทำตามแผน เราคือสุดยอดคู่หูนะ ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วก็อะไรอะไรก็ง่ายขึ้นสำหรับพวกเขาไงล่ะ หมายถึงว่าพวกเราหรือเปล่า อันนี้น่าจะพิมพ์ตกนะ เธออยากจะบอกว่าง่ายขึ้นสำหรับเราสินะ อ๋อ เคียน่าพูดผิดเองอะ <laughs> เอาน่าอย่าไปสนใจเรื่องเล็กน้อยเลย ตามแผนก็บอกอยู่ว่าให้เราปฏิบัติงานด้วยความยืดหยุ่นตามจำเป็นไม่ใช่เหรอ รอฉันก่อนนะ ไปไปหารุ่นพี่เมย์กันดีกว่า จะรออีกแค่ไหนก็ไม่ได้แล้ว ฉันไม่ได้เจอเมย์มาสองชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีกับอีกสามสิบแปดวิแล้วนะ โอ้โห นับขนาดนั้นเลยวะ เคียน่านี่คลั่งเมย์จริงๆนะ ไป รีบไปหารุ่นพี่เมย์ก่อนที่เคียน่าจะขาดใจตายกันดีกว่า
ついてきてください。
ไอ้พวกซอมบี้กับปีศาจ honkai ฉันจะไปหาเมย์อย่ามาขวางทางฉัน รีบจริง
こちらです。
อาจเจอบอสแล้วครับ
とことん付き合いましょう。
จิ้มเขาให้ ไป เร็วทันใจเคียน่าแน่นอน <laughs>
これで大体片付いたわね。あっ
メイ先輩、メイ先輩がいてくれればひゃくにん力だわ。
百人力って、私は超人なんかじゃないのよ。
いいえ、メイ先輩さえいてくれればひゃくばいのパワーを手に入れたも同然よ。
ほんと、そんなこと言うのキアナちゃんだけよ。
เคียน่าถ้าเธอคิดจะยืดหยุ่นตามใจตัวเองขนาดนี้คราวหน้าฉันจะไม่พาเธอร่วมรบด้วยแล้วนะ เอ๋ ยังจำได้ไหมว่าทำไมครั้งนี้ฉันถึงจับคู่เธอกับเมย์น่ะ อ่าไม่ใช่เพราะเรารู้ใจกันเหรอ เคียน่าจริงจังหน่อยสิ ก่อนออกปฏิบัติการน่ะพันตรีฮิเมโกะเคยกำชับเกี่ยวกับประเภทของศัตรูและการได้เปรียบเสียเปรียบแล้วไม่ใช่เหรอ ชุดสูทของวาคิเรียที่แตกต่างกันน่ะจะได้เปรียบตามประเภทของศัตรู อ่าเอ่อเรื่องนั้นฉันรู้อยู่แล้วเหรอนะ <laughs> ฉันก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะเมฝากเคียน่าด้วยนะ ไม่ต้องห่วงพันตรีฮิเมโกะ ฮิเมโกะอ่าอย่าดูถูกกันสิ <laughs> เคียน่างอนละ
いつでも出撃できます。
ปิดระบบป้องกันใช่ไหม เมทำไมต้องปิดกับดักพวกนั้นด้วยล่ะ เราไม่ได้เป็นสุดยอดแฮกเกอร์แบบโบรเนียซะแบบนี้ไม่เสียเวลาแย่เหรอ เคียน่า เธอเคยได้ยินคำว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไหมอะ ตัดลมแต่ต้นไฟมันแปลว่าอะไรเหรอ <laughs> สรุปก็คือถ้าเรายอมเสียเวลาที่นี่นิดหน่อยก็ไม่ต้องคอยกังวลเรื่องกับดักอีก
どんな時も敵にチャンスを与えてはいけません。
อ่าฮะ ตัดลมตั้งแต่ต้นไฟนะครับทุกคน
準備はいいですか、クリスチアナ。
ยังเป็น เอ็กซ์ สอง อยู่นะ หนึ่งทับแปด นะครับ เอ่อในที่สุดก็ถึงทางเข้าในส่วนหางเรือสักทีในเวลาสำคัญแบบนี้ยังไงก็ต้องมีศัตรูโผล่มาก่อกวนอยู่แล้ว ศัตรูจะเป็นตัวอะไรกันนะ ข้างหน้าน่าจะเป็นด้านท้ายของยานสินะ เอ๊ะฮิเมโกะบอกให้เรามารวมตัวกันที่ท้ายยานอ่าแล้วยึดไว้เป็นที่มั่นใช่ไหม แต่รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เม เธอนี่ชอบคิดมากอยู่เรื่อยเลยมีฉันอยู่ทั้งคนน่ะยังต้องกังวลเรื่องศัตรูอีกเหรอ เอาล่ะงั้นก็ลุยกันเลย เดี๋ยวก่อน หุนหันพลันแล่นแล้ว
キアナちゃん、危ない。
こいつ、私が倒したやつじゃないの？ちくしょう、どうしてこんなに強いの？
こんなところで倒れるわけには。キアナちゃんだけでも。
第三律者の活動反応を検出。制限プログラム起動。
地獄に落ちるがいい。
メイ姉様、キアナ、ブローニャ、もっと急がなくては。
解読完了。
はあ、ブローニアちゃん、よかった。あなたも無事だったのね。
メイ姉様。
Act สอง สายฟ้าฟาด หนึ่งทับสิบ นะครับ อ่า ด้วยฝีมือการถอดรหัสของโบเนียประตูลับได้ถูกเปิดออก ในที่สุดเหล่าวอลคิเรียก็ได้เข้าสู่ภายในตัวเรือ ฉันเข้าใจสถานการณ์แล้วโบรเนีย ฝากดูแลเมย์ด้วยนะ พันตรีฮิเมโกะโปรดวางใจ อาการของพี่เมย์ทรงตัวแล้ว ตอนนี้เธอกำลังขี่หลังเคียน่าอยู่ ส่วนโบเนียจะจัดการพวกศัตรูเอง จริงสิฮิเมโกะ ระบบจำกัดการทำงานที่เมย์พูดถึงคืออะไรเหรอ แถมยังมีเวลานับถอยหลังด้วย ทำไมฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยอะ เรื่องมันยาวน่ะ พอจบภารกิจแล้วฉันจะอธิบายให้เธอฟังเองนะ เดี๋ยวพงศาวดารผมก็น่าจะทำนะ น่าจะเก็บ พยายามเก็บให้ครบหมดอะ พวกเนื้อเรื่องอะ อ่ะ มีเนื้อเรื่องนิดหน่อย เอ่อ เคียน่านี่ฉัน รุ่นพี่เมย์ พี่เมย์ <laughs> โบเนีย เธอเป็นคนช่วยพวกเราให้เข้าถึงด้านในของยานสินะ การต่อสู้ราบรื่นดีหรือเปล่า ทุกอย่างเรียบร้อยดี พี่เมย์ ระบบป้องกันภายในยานฉันเคยเจอมาก่อน การแฮกไม่ใช่เรื่องยากเลย เคียน่าล่ะ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ฉันสบายมาก ให้วิ่งมาราธอนแล้วแบกเมย์ไปด้วยยังได้เลย <laughs> ว่าพลังจริง ว่าแต่โบรเนียที่เธอบอกว่าเคยเจอแบบนี้มาก่อนน่ะ หมายถึงตอนที่ยังอยู่กับแอนติโอปีอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ทั้งสไตล์การออกแบบและโลโก้ของที่นี่ดูคล้ายกับแอนติโอปีเป็นอย่างมากเลย แต่ทำไมยานที่ไร้คนขับแบบนี้ถึงปรากฏขึ้นได้ โบรเนียไม่เข้าใจจริงๆ โอเคมาถึง Act สามแล้วนะครับ เหนือบัลลังก์ หลังจากการใช้ร่างแฮชเชอร์อย่างต่อเนื่องของเมย์จำเป็นต้องพักผ่อนก่อน ยกหน้าที่สำคัญในการปกป้องเธอให้พวกเราได้เลย เคียน่าวางฉันลงเถอะ ฉันไม่เป็นไรแล้ว เอ๊ะ หายเร็วขนาดนี้เลยเหรอ พี่เมย์อย่าฝืนตัวเองเลย ฉันไม่เป็นไรจริงๆ ขอบใจพวกเธอนะที่เป็นห่วง พี่เมย์อย่าฝืนตัวเองเด็ดขาดนะ ที่โบรเนียหนีออกมาจากแอนทิโอปีได้เพราะความช่วยเหลือของพี่เมย์เลย ดังนั้นในเวลาแบบนี้ก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวโบรเนียเถอะ อะ มีอะไรเหรอเคียน่า เมย์ เธอไม่อยากให้ฉันแบกเพราะกลัวฉันรู้ว่าเธออ้วนขึ้นอย่างนั้นสินะ <laughs> มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยเคียน่าเอ๋ย เธอเนี่ยนะ ดีนะไม่โดนรุ่นพี่เมย์เอาดาบเคาะหัวใส่ ไปหาว่ารุ่นพี่เมย์น้ำหนักขึ้นซะงั้น เอ่อ พี่เมย์ฝืนตัวเองจริงๆด้วย พี่เมย์โบรเนียมีอะไรจะเสนอนะ เธอเจออะไรเข้างั้นเหรอโบรเนีย หุ่นยนต์พวกนี้โบรเนียอยากใช้ให้เกิดประโยชน์ ฮะ หมายความว่ายังไงอะ แต่ก่อนอื่น โอเค เจอหุ่นแล้วครับ
パスワードロック解読完了。操縦権限解放。戦闘システム起動。トロイの木馬ウイルス。いえ、崩壊エネルギーが漏出しているだけ。異常ないはず。ネゲントロピーの特殊戦闘機構解読完了。
ว้าว เท่จังเลย ขอฉันขับได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ เอ๊ะ ทำไมล่ะ โอกาสแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆเลยนะ การขับหุ่นยนต์ให้ได้อย่างปลอดภัย ต้องเข้ารับการฝึกอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ชั่วโมงอ่ะ ผู้ขับต้องมีความเข้าใจในพื้นฐานของทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ฟลูอินไดนามิก และแอโรไดนามิกเป็นอย่างดี อ๋า เธอหลอกฉันหรือเปล่าอ่ะ เจ้าหุ่นนี่ดูขับง่ายกว่ามอเตอร์ไซค์ตั้งเยอะแน่ เคียน่า อย่าทำเป็นเล่นสิ ไปลุยกันเลย ได้ขับหุ่นยนต์แล้วว่ะ S S ต่อยแบบ ด้วยความเชื่องช้า เฮ้ๆ เป็นยังไงบ้าง ฝีมือการขับขี่ของฉันอยู่ประมาณอันดับที่เท่าไหร่ของ เอนทิโอปีอย่างนั้นเหรอ อันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้หรอก รู้แต่ว่าต้องนับจากท้ายสุดอะ <laughs> ทำไมล่ะ ฉันกำจัดศัตรูไปตั้งเยอะนะ เพราะเธอดันทำลายหุ่นหุ่นยนต์ตัวเดียวที่เราแฮ็กได้ไปด้วยนะสิ ช่วยไม่ได้นี่นา แต่อย่างน้อยเราก็กำจัดศัตรูไปได้เยอะเลยนะ แถมยังกดปุ่มทำลายตัวเองอีก เธอรู้ได้ยังไงกันเนี่ย <laughs> ทำลายหุ่นตัวเอง เอ่อ ถึงยังไงหุ่นก็ขับไม่ได้แล้วอะ เราก็อย่าไปสนใจอีกเลย จะว่าไปดูจากแผนผังภายในยานแล้ว สะพานเรือน่าจะอยู่หลังประตูบานนั้นใช่ไหม ใช่แล้ว พี่เมย์ งั้นเราก็เข้าไปควบคุมยานลำนี้กันเลย
どんな時も
ไป
時にチャンス。
環境はクリア。重装ウサギいちきゅうシー、メインコントロールシステムの解読を開始。あ、ログインパスワードなし。全操作権限を解放。どうして。
แปลกจัง แบบนี้ก็เท่ากับว่าเราได้ยานรบมาแบบฟรีๆเหรอ ระวังด้วยนะโบรเนีย ศัตรูอาจจะซ่อนโปรแกรมโทรจันไว้ในโค้ดก็ได้ พันตรีฮิเมโกะ โบรเนียเจออีเมลแปลกๆในคอมพิวเตอร์ควบคุมหลักละ อีเมลงั้นเหรอ สวัสดีเคียน่า หลังจากผ่านไป สิบสี่ ปี ถึงเวลาแล้วที่เราจะส่งมอบยานรบเซเลเน่ลำนี้คืนให้เธอ เธอจะได้ขึ้นครองบัลลังก์และสร้างโลกใหม่ แต่ก่อนหน้านั้น เธอต้องรวบรวมกุญแจทั้งสี่ก่อน สายฟ้าแห่งการพิชิต เปลวไฟแห่งหายนะ พายุแห่งความปรารถนา และความตายอันเงียบสงบ ปอลอ รหัสผ่านสำหรับระบบควบคุมยานคือวันเกิดของเธอ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมอีเมลฉบับนี้ถึงส่งให้ฉันล่ะ เคียน่า เธอรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหม ในบรรดาคนที่เธอรู้จักมีใครที่อาจเขียนถึงเธอแบบนี้บ้างหรือเปล่า ไม่นะ นึกไม่ออกเลยอ่ะ ฉันจำไม่ได้นะว่ามีเพื่อนคนไหนที่รวยขนาดให้ยานรบเป็นของขวัญได้อ่ะ แถมเจ้าพ่อบ้าของฉันไม่มีทางเขียนอะไรแบบนี้แน่ อ่าฮะ สายฟ้าแห่งการพิชิต พายุแห่งความปรารถนา เดี๋ยวนะ ทำไมถึงฟังดูคุ้นจังเลยอ่ะ เคียน่า บอกวันเกิดของเธอให้โบรเนียรู้เถอะ
え、嫌よ。あんなスパムメール誰が信じるもんか。
仕方ないわね。ブローニャちゃん、キアナちゃんの誕生日はじゅうにがつなのかよ。
あ、メイ先輩。
アクセス権限承認。目的地をセーフレイヤ学園に変更します。
えー、パスワードって本当に私の誕生日だったんだ。
今のところ戦艦を送ってきた人に悪意はなさそうだけど。
何が起きたの？ブローニャ。
バルキリーシステム、強制コントロールシステム、再起動。最高権限指令、入力確認。周囲の敵を排除します。
ブローニャちゃん、しっかりして。
メイ姉様、どうかしましたか？
よかった。目を覚ましたのね。
ブローニャ、まさかブローニャのチップが制御不能になったのでは。
通信が回復したの？ブローニャ大丈夫？
ブローニャは大丈夫です。ですが、姫子少佐、学園に戻ったら、ブローニャに精密検査をしてください。ブローニャはもう、みんなの足を引っ張りたくありません。
โอเคครับ เดี๋ยวโบเนียไปรักษาตัวเองที่โรงเรียนเซนเฟย่าต่อเนาะ ก็ถือว่าจบไปแล้วสำหรับบทที่หนึ่ง ค่ำคืนสาวน้อยและยานรบนะครับ ในครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะมาต่อกันในบทที่สองเนาะ เสียงจากนิทรา ซึ่งเสียงจากนิทราเนี่ยก็มีเอ่อทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย อีกสิบแปด สิบแปดตอนย่อยเนาะ เรียกว่าตอนย่อยแล้วกัน โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผม